สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม งานแข้งดีมซุปเปอร์คัพขออภัยดีม100ชุด56ดันโลครับ2วันเสร็จพร้อมเสิร์ฟสเปคเครื่อง57กำลังเซ็ตฝา นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้เซ็ตไว้ก่อน นะ <laughs> ครับ แล้วก็ สเต็ปดันโลส่ง G นะครับ คันนี้นะครับ นัดไว้1สัปดาห์ ก็กำลังโมเครื่องให้อยู่ครับ อันนี้ก็ ส่ง G นะครับ4วาล์วชักเดิมขี่เล่นลูกอะไรก็ได้ขอ G 150บวกดันโลยาวๆได้น้ำมัน95หาเติมง่ายๆไม่ต้องใช้ E20 แล้วก็ไม่พังพังยากๆจัดให้ครับ อันนี้เป็นสเต็ป คัดเท้านะครับผม ทำอะไรครับ โอ้โห นี่มันสูตรไหนเนี่ยกระตุกรถขาตั้งขึ้นได้เลยครับขาตั้งคู่ไม่ต้องลงรถเลย โอ้ยสูตรน้ำท่อมนี่เอง เต็มที่มาเลย ถอดเลย ไหนๆก็ขับมาเปลี่ยนยางแล้วครับ ให้ลูกค้าถอดเองนะครับผมเดี๋ยวผมงัดให้ ถ้าลูกค้างัดเองนะครับยางในน่าจะใช้หลายเส้นนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ รอลูกค้ามารับจากกทมนะครับจูนให้แล้วคันนู้นก็ส่ง G ไปแล้วนะครับผมวันนี้เอากลับไปหลายคันแล้วนะครับสเต็ปส่ง G อันนี้งานเครื่องมาใหม่ ครับ อันนี้ก็4วาล์ว ส่ง G นะครับผม ก็สนใจนะครับส่งมาได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็4วาล์วนะครับ ท่อเหวี่ยงเพิ่งจะทำเสร็จนะครับเหลือ เซตฝาแข้งเจาะประคองจานไฟนะครับวันเดียวก็เสร็จเลยงานแบบนี้นะครับผม